Rock pieces. Three types of rock pieces are found in soil: sand, silt, and clay. Sand particles are the largest soil particles. Silt particles are smaller than sand particles. Clay is too small to be seen as a single particle. Sand แปลว่าดินทราย Silt แปลว่าดินตะกอน Clay ก็คือดินเหนียว ก็คืออันนี้เขาจะบอกว่าจริงๆแล้ว มันจะมีหินนะคะ ที่พบในดิน ก็คือมีเป็นทราย เป็นตะกอน แล้วก็เป็นดินเหนียว ทีนี้มาดูขนาดเขาบอกว่า largest large มีความหมายเหมือนกันกับคำว่า big ก็คือใหญ่ largest ใหญ่ที่สุด ทีนี้ดินตะกอน ตะกอนจะมีขนาดอยู่ระหว่าง เล็กกว่าดินทรายแต่ใหญ่กว่าดินเหนียว และอันสุดท้ายค่ะ clay too small to be seen seen แปลว่าเห็น ก็คือจริงๆแล้วอ่ะหนึ่งเม็ด single particle หนึ่งเม็ดของดินเหนียวเนี่ยคือมันเล็กมาก too small to be seen ก็คือเล็กมาก ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ Humus. Plant grow in soil. Many animals live in soil too. When plants and animals die, their remains form part of soil too. We call this humus. โอเค เขาบอกว่า humus ก็อยู่อยู่ในดินมาจากพืชและสัตว์ที่มันตายไปแล้วก็คือซากพืชซากสัตว์นั่นเอง อันนี้ remain แปลว่าเหลืออยู่ ถ้าจะแปลในนี้ก็คือแปลว่าซาก เหมือนที่เราเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ dead plants and animals ก็คือซากพืชซากสัตว์ อันนี้ก็คืออันเดียวกัน Their remains form form นี้แปลว่าทำให้เกิด เกิดเป็น เป็นประมาณนี้นะคะ Part of soil too, we call this humus. Humus has nutrients that help plants grow well. ซากพืชซากสัตว์ที่มันย่อยสลายแล้วก็จะกลายเป็นฮิวมัส ซึ่งน้องคนนี้ก็บอกว่าเป็นมีอะไรคะ nutrients nutrient ก็คือสารอาหารก็คือจำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของพืช พืชจะเจริญเติบโตได้ดี ต่อไปค่ะ Air air is made of particles. Particle ก็คืออนุภาค ถ้าจะแปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือเม็ด เม็ดอะไรล่ะ เม็ดดินเนาะ Soil is made of particles. The spaces between them are filled with water. Space ช่องว่าง Between ระหว่าง ดูภาพไปด้วยนะคะ ช่องว่างระหว่าง particle ก็คือระหว่างดินนะคะ แต่ละเม็ดมันเป็นยังไง มันไม่ใช่ช่องว่างเฉยๆเนาะ ช่องว่างอันนี้เขาบอกว่า มีอะไรอยู่คะ มีอากาศอยู่นั่นเอง The spaces between them are filled with air. The bigger the particles, the bigger air spaces in between. ยิ่งช่องว่าง ไม่ใช่ ยิ่งขนาดของเม็ดดินมีขนาดใหญ่ ช่องว่างของอากาศมันก็จะยิ่งใหญ่ด้วยเหมือนกัน สังเกตตามภาพเนาะ เม็ดดินใหญ่ช่องว่างก็ยิ่งห่างกัน ยิ่งกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น ต่อไปค่ะ น้ำ Water. When it rains, water flow into air spaces in the soil. โอเค เมื่อฝนตก น้ำก็จะไหลไปเติมเต็มช่องว่างที่อยู่ในดิน Soil particle เม็ดดินดำๆนี่คือเป็นเม็ดดิน เม็ดดิน เม็ดดิน เม็ดเล็ก เม็ดใหญ่ Air อากาศ ชี้ไปที่ที่ว่างก็คืออากาศ ต่อไปค่ะ water ก็คือที่ระบายด้วยสีฟ้า Some of the water is taken up by the roots of plants. Root รากก็คือน้ำบางส่วนนะคะ ก็จะถูกดูดซึมโดโดยรากของพืชนั่นเอง ต่อไปค่ะ Living things. There are there are แปลว่ามี There are living things in the soil. Some of them are too small to be seen. One of these is bacteria that break down dead plants and animal. เขาบอกว่าในดินก็มีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วย แต่ว่าอะไรคะ too คำนี้อ่านว่า too แปลว่า มากเกินไป อะไรลูก มากเกินไปก็คือ are too small เล็กมากเกินไป To be seen seen แปลว่า เห็น บางอย่างก็เล็กมากเกินไป มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า คืออะไรล่ะ ก็คือ แบคทีเรีย ทีนี้แบคทีเรียมันช่วยอะไร แบคทีเรียก็ช่วย break down แปลว่า ย่อย เนาะ There are living things in the soil. Some of them are too small to be seen. One of these is bacteria that break down dead plants and animals. Earthworms feed on plant and animal remains in the soil. Their waste helps add nutrients to the soil. Earthworms also leave holes in the soil as they move. This makes room for air and water in the soil. คำนี้นะคะ H O L E S อ่านว่า holes แปลว่า รู เติม s แปลว่า โอ้โห มีรูเยอะแยะเลย เจ้าตัวนี้ก็คือ earthworms คือไส้เดือน ไส้เดือนเนี่ย อยู่กินกินพวกซากพืชซากสัตว์ใช่ไหมคะ ทีนี้ waste ก็คือของเสียที่มันขับออกมา เป็นยังไง Waste help add nutrient add เพิ่มเติม nutrient สารอาหารให้กับดิน โอเคเนาะ โอ้ แบบฝึกหัดทำไปแล้ว แต่ว่าห้ามเปิดดูให้ทบทวนเอาตอนนี้นะคะ ลองดูซิจะตอบได้หรือเปล่า โอเคเนาะ Fill in the blanks with the correct words. Correct แปลว่าถูกต้อง มาดูก่อนมีคำว่า air อากาศ water น้ำ humus ซากพืชซากสัตว์ smaller เล็กกว่า เล็กลง living things สิ่งมีชีวิต larger ใหญ่กว่า ใหญ่ขึ้น soil ดิน มาดูข้อหนึ่ง Big soil particles have blank air spaces between them than smaller soil particles. เขาบอกว่า ดินที่มีเม็ดดินขนาดใหญ่จะมี กว่าเม็ดดินที่มีเม็ดดินขนาดเล็กมีอะไรคะ Larger แปลว่า ใหญ่กว่า ต่อไปข้อสอง Dead plants and animals are broken down by bacteria in the soil to form form ทำให้เกิดอะไร คำตอบ ช่วยย่อยก็ทำให้เกิด humus ต่อไปค่ะ ข้อ สาม Can break up big rock into soil โอ้โห สามารถทำให้ก้อนหินก้อนใหญ่กลายเป็นดินได้ อะไรถึงจะทำได้ขนาดนั้น ต่อไปข้อ สี่ soil contain contain แปลง่ายๆเลยก็แปลว่ามี ในดินมีอะไรคะ Soil contains โอ้ เว้นช่องว่างให้ยาวเลย Soil contains such as แปลว่า เช่น bacteria and earthworm โอ้ ง่ายเลย อันไหนยาวสุด แล้วก็ต้องมาดูด้วยว่าถูกต้องไหม ก็คือ ในดินเนี่ยมีสิ่งมีชีวิต living things such as เช่น bacteria และ earthworm ข้อ หนึ่ง Big soil particles have larger air spaces between them than smaller soil particles. ข้อ สอง Dead plants and animals are broken down by bacteria in the soil to form humus. ข้อ สาม Water can break up big rocks into soil. น้ำมันทำให้ก้อนหินก้อนใหญ่ๆกลายเป็นดินได้ยังไง ก็คือในหน้าแรกๆที่เราเรียนในหนังสือก็คือเขาบอกว่าอะไรคะ น้ำพัดกระแสน้ำอย่างนี้เนาะ ข้อ สี่ Soil contains living things such as bacteria and earthworms. ต่อไป ดูชนิดของดินใกล้จบแล้ว โอเค We can put soil into three main groups. เราสามารถจำแนกประเภทของดินเป็น สาม กลุ่ม สาม ชนิด อันที่หนึ่ง Sandy soil. Sandy soil is made up of mostly sand. It has the largest soil particle. Largest ใหญ่ที่สุด Sandy soil has rough texture. Rough texture. Rough แปลว่า หยาบ Texture ผิวสัมผัส เนื้อสัมผัส ก็หมายถึงว่าเวลาเราไปจับดินทรายแล้วมันจะรู้สึกหยาบหยาบมือสากๆที่มือ Do grains of sand get into your shoe when you walk on the beach? เออ เม็ดดินน่ะมันเข้าไปอยู่ในรองเท้า ตอนเดินที่ชายหาดหรือเปล่า โอเค next ดินทรายเป็นยังไงต่อ It has loose particle. Loose แปลว่าหลวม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 ไม่แน่นก็คือ ดินเม็ดดินของดินทรายอ่ะมันอยู่กันหลวมหลวมห่างๆ มันไม่เกาะกันนั่นเอง ต่อไปค่ะ There are big air spaces between the particles, so water flow how flow quickly through the spaces. Quickly แปลว่าเร็ว ก็คือน้ำไหลผ่านดินทรายอย่างรวดเร็ว ต่อไป Clay soil. Clay is made up of mostly clay. It has the smallest soil particle. บางทีอาจจะเจอนอกจากเจอ smallest แล้วจะเจอคำว่า finest แปลว่า ละเอียด ละเอียดก็คือเล็กมาก แต่จะเจออาจจะเจอคำนี้ Maybe you will uh, see the question like which soil has the finest uh, sorry which soil has the finest texture? ดินชนิดใดมีเนื้อดินละเอียดที่สุดประมาณนี้ก็ตอบดินเหนียวนะคะ ต่อไป Clay soil particles are closely packed together. Pack ก็คือ จะแปลว่าเอ่มอยู่แน่นติดกันก็ได้ แน่นติดกันนะคะ There are small air spaces between the particles. Small แปลว่าเล็ก So it takes a long time for water to flow through. Long time แปลว่านานเลย โอเค Next clay soil stick together well. ติดกัน อย่างดีเลย ติดดีแปลว่าติดแน่นนั่นเอง So it can be molded into shapes quite easily. Clay soil is usually clay soil is usually rich in nutrients. อู้ Molded แปลว่า ปั้น ก็ได้แปลว่าเอาไปขึ้นรูปก็ได้ เพราะว่าเนื้อมันเวลาไปปั้นแล้วมันอยู่ด้วยกันดีมากเลย จะปั้นเป็นภาชนะต่างๆ คำศัพท์ก็คือ pottery เครื่องปั้นดินเผาเป็นต้นอันสุดท้าย สุดท้ายนะคะทำยังไง Loamy soil. Loamy soil is a mix of humus, sand, silt and clay. Mix เป็นส่วนผสม ผสมกันหลายอย่างเลย Loamy soil has both มีทั้งอะไรคะ fine and large soil particles. Air spaces within loamy soil allow it to hold some water and let some flow through. Some แปลว่าบ้างหรือบางส่วน บ้าง บางส่วน หมายถึงว่ามันสามารถอุ้มน้ำได้แล้วก็บางส่วนก็ไหลออกไป Loamy soil is rich in nutrients. Many plants grow well in loamy soil. Why is loamy soil better than sandy and clay soil for growing most plant? โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะคะ